ในโลกแห่งการติดต่อสื่อสารที่ไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรืออยู่ณที่ใด เราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกระบวนการติดต่อสื่อสารของคุณให้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยเทคโนโลยีโทรคมนาคมที่ทันสมัยครอบคลุมทุกพื้นที่ความต้องการ ทั้งทางด้านการประกอบธุรกิจ หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน เพราะเราเห็นความสำคัญของโทรคมนาคมต่อการพัฒนาประเทศ และในวันนี้เราจะนำพานวัตกรรมเทคโนโลยีแห่งยุคการหลอมรวมสื่อมาสู่คนไทยทุกคน กทช.โทรคมนาคมมากกว่าแค่การสื่อสาร